ถึงแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะมาเลี้ยงแพะกัน เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ
แม่จะเลี้ยง
20 บาท ขอบคุณค่ะ นี่ ไปค่ะ นู่น เห็นไหม อยู่ไกลๆเลย ถึงแล้ว ฟาร์มเลี้ยงแพะ สวยงามมากๆ
I put it here, okay?
เป็นที่โล่งๆ อันนี้อาหารเลี้ยงแพะ 20 บาท นี่เห็นไหมเลี้ยงได้ <laughs> Go go come กินเลยลูก มา Come here guys. Are you hungry guys? Are you hungry guys?
I see a sheep.
Only one sheep. นี่
อะไรนะ GPS ไม่พามา
GPS ไม่พามา ป้ายก็หลอกไปเรื่อยไหนตอนแรกบอก5 โล ตอนหลังบอก14 โล ใครอยากกิน นะ กิน กิน มาค่ะคุณหนู ฮัลโหลอุ้ยคนนี้ขาสั้นเชียว มาค่ะ ถ่ายรูปกันหรือยังครับ
แม่มาเข้าหน่อยค่ะ
อ่ะเลยอ่ะ
หมูปิ้งก็บอกหิวหนูก็เลยสั่งไอ้ลูกชิ้นให้เมื่อกี้
ไปหาอะไรกิน กินลูกชิ้นรองท้องไปก่อนเนาะ
I'm going. I'm just going to
แน่นเดี๋ยวเขาจะกระทุงเอาเวลาจะหมดอ่ะ
เออ เขาจะดึงหลุด
คือธรรมชาติของเขาเวลานมจะหมดเขาจะกระทุงมุดเลยแหละ
ปุ๊บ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 
กระทุงแบบกินนมแม่เหมือนกัน หนูเธอแรงๆนะ
ปุ๊บจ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 ุ๊บหมดแล้วแป๊บเดียวโอ้นั่นน่ะ กระทุ้งจริงๆนะ
หมดพอหมดแล้วมันกระทุง
หมดแล้วลูก
บอก too
หมดแล้ว
strong
too strong
อันนี้อ้วนนะ
เอาหาเลยอ่ะ หิวเหลือเกิน หิว หิวนม นี่โอ้โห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  เมามันเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหกระดิกหางเป็นหมาเลย เอากระทุ้งกระทุ้ง
พอหมดแล้วเขาจะกระทุงคนนั้นแหละ
โอ้ย
กระทุงให้นมออกไง
อ๋อใช่เหมือนก็กินนมแม่ไงเจ๊
หมดเกลี้ยงเลย
นี่แหละ
เกลี้ยงเลย